แบกตรงส่งถึงบ้าน กล่องสินค้าพรีเมียมที่จะส่งให้คุณทุกเดือนทั้งของกินและของใช้จาก Voice Plaza พร้อม Voucher มูลค่า 500 บาท ที่จะให้คุณเลือกซื้อสินค้าอื่น ๆ ได้ตามต้องการ พิเศษด้วยสินค้าใหม่ที่จะส่งให้คุณก่อนใคร กล่องนางแบกนายแบกทั้ง 3 ราคา 1,500 บาท 3,500 บาท และ 5,000 บาท เลือกระยะเวลาได้ 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี สั่งซื้อเลยที่ voicetv.shop แบกได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือโทร 02 114 8114
ไปดูที่การหาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆกันบ้างนะคะแต่ว่าก่อนไปเนี่ยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาจริงๆมันมีกำหนดการที่พลเอกประยุทธ์จะต้องไปที่สวนลุม
อืม
ซึ่งก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะไปเนี่ยคือทุกสำนักข่าวเขียนพาดหัวแบบนี้
ค่ะ
ระทึกระทึกระทึกกันหมดเลยเพราะว่ามันมีชิ้นส่วนบางอย่างตกลงมาค่ะเพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีการก่อสร้างอาคารภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ก็มีช่วงประมาณ4 โมงเย็นค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีบางชิ้นส่วนหล่นมากระแทกพื้นแล้วไม่ได้หล่นมาแล้วธรรมดานะคะมีผู้บาดเจ็บด้วยตามภาพที่คุณผู้ชมเห็น
อืม โอ้โห นี่พี่แขก
โอ้โห
ไอ้บอกว่าหล่นมาบางชิ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นของชิ้นหนึ่งอะไรมันไม่ใช่นะฮะนี่มัน structure มันถล่มนะบางส่วน
มันแบบ ใช่ มีผู้บาดเจ็บถึง4รายเป็นบุคลากรโรงพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย1ท่านนะคะ
นะ นะโดยตำรวจสน.ปทุมวันก็ลงพื้นที่พร้อมกับปิดกั้นบริเวณโดยรอบนะโดยขณะนี้สาเหตุเนี่ยคาดว่ามาจากความผิดพลาดของการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ก่อสร้างนะขึ้นไปชั้นบนด้วยเครนที่รับน้ำหนักไม่ได้มากพอทำให้สลิงขาดนะฮะ
ค่ะพลเอกประยุทธ์ไป
อืม
โอ้โห
ทำอะไรก็เห็นว่าจะ
พลเอกประยุทธ์ไปถึงกี่โมงฮะ
ไปถึงน่าจะสักประมาณ5 โมง 6 โมงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามีภาพใน
โอ้โห อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกลางเลิงอะไรถ้าแบบพลเอกประยุทธ์อยู่ตรงนั้นแล้วมันหล่นลงมาใส่พลเอกประยุทธ์สิ
อ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหม นี่ค่ะภาพที่ไปถึงเนี่ยค่ะเห็นว่าไปเตะตะกร้อด้วยนะไปเตะตะกร้ออยู่ในสวนลุมด้วย
มันถึงจะเป็นลางหรือเปล่า เหรอฮะ เหรอฮะ
เนี่ยค่ะมีคนเดินตามกันเป็นขบวนแบบนี้
โอ้โหนะ
ไปหาเสียง
การเลือกตั้งคราวที่แล้วก็ไปถ้าจำได้ใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ทำเป็นไปออกกำลังกายนั่นนะไปครั้งเดียว
อ๋อ
แล้วรอบนี้ก็ไปอีก
นี่ เตะตะกร้อค่ะ
นะฮะ เตะตะกร้อแล้วยังไงฮะ
นี่ค่ะ
skill นี้มันจะทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเจริญเหรอฮะ
ไม่ไข่กำลังลุ้นอยู่ว่าได้สัมผัสลูกตะกร้อตอนไหน
ได้อยู่ เป็นการสร้างความสนิทชิดเชื้อใกล้ชิดกับประชาชนนี่ค่ะเตะแล้ว
จากใครฮะไม่น่าจะ เดี๋ยวที่เล่นอยู่นี่ท่าทางจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงคุณธนกรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นลีลานะ
นะฮะ นะ
ค่ะ
เอ้ยผมว่าสงกรานต์สนุกกว่าฉีดใส่หน้าเลย
ที่เราไม่คิดว่าเราจะเห็นใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ
นี่ค่ะ นอกจากอะไรนะเมื่อก่อนนี้มีทุกวันพุธออกกำลังกายใช่ไหมคะ
เลิกไปแล้วทำได้นิดๆหน่อยๆ
นี่ค่ะ
ก็อย่างนี้แหละฮะทุกเรื่องเนี่ยถ้าจำกันได้ตั้งแต่คสช.เข้ามาพี่แขกจำได้ไหมบริหารจัดการน้ำจะทำ
อืม
รถไฟความเร็วสูงจะทำออกกำลังกายทุกวันพุธกูก็จะทำกูจะทำทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
และสุดท้ายทำอะไรได้บ้าง เป็นชิ้นเป็นอัน
เอาเรื่องง่ายๆก่อนเนาะ
อ๋อแต่เขาไปที่ตรงนี้เขาให้สัมภาษณ์เรื่องไฟฟ้าเหมือนอยู่เหมือนกันนะคะ บอกว่าเป็นห่วงประชาชนเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุมัติงบช่วยค่าไฟนะ
ไฟฟ้าได้ไหม ไม่ต้องห่วงพี่แหละเป็นต้นเหตุ
อนุมัติงบช่วยค่าไฟอะไร คือประชาชนบ่นเรื่องค่าไฟเขาบ่นเรื่อง การที่คุณไปทำสัญญากับโรงไฟฟ้าเอกชนการที่คุณปล่อยให้มีกำลังไฟฟ้าสำรองเกินความจำเป็นการที่ การพัฒนาอุตสาหกรรมมันไม่เป็นไปตามเป้า GDP มันไม่เป็นไปตามเป้าและทำให้ไอ้สัญญาที่ไปทำกับโรงงานไฟฟ้าเอกชนเนี่ยมันล้นเกินแล้วคุณจะต้องเสียเงินไปกับไอ้ภาวะล้นเกินตรงนี้คุณต้องไปแก้ไขปัญหาที่ตรงนั้น
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเอาเงินมาชดเชยเพราะเงินนะมันมีอยู่เท่าเดิม
อ่า
คุณดึงตรงนั้นมาชดเชยตรงนี้ตรงนั้นก็โหว่
แล้วไม่พอถ้าเงินมันไม่พอไปกู้มาถูกไหมก็ไปมีภาระดอกเบี้ยตรงนั้นเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
คือเวลาประชาชนบ่นนะเขาไม่ได้ขอตังค์เพิ่มนะ เขาขอให้คุณไปแก้ปัญหาค่ะ
เขาขอให้คุณแก้ปัญหา
เมื่อกี้นี้เห็นบังเอิญกำลังดูภาพท่านเตะตะกร้อ
พูดตรงนะพี่ถ้าบริหารแบบนี้นะผมเห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์แล้วล่ะเป็นนายกมันง่าย
ค่ะ
ไม่คิดแก้ปัญหาไม่บริหารไง
จะ พิมพ์แบงค์เอานะคือถ้าจะต้องหาเงินมาชดเชยเพิ่มเรื่อยๆมันก็ต้อง
ใช่ไหม
end up ด้วยการพิมพ์แบงค์ปะ
เพราะคิดอย่างนี้แหละหมูแพงใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวจุรินทร์ก็ไปซื้อหมูมาแจกมาขายถูกๆ
ผักชีแพงเดี๋ยวให้
มาขายธง
ใช่ไหม
ทหารปลูกผักชีมาขาย
ฟ้า
นั่นแหละคือวิธีการแก้ปัญหาตลอด 8-9 ปีที่ผ่านมา
น้ำท่วมใช่ไหมเดี๋ยวเอาทหารไปช่วยซ่อมบ้านอะไรอย่างเงี้ย
นั่นสิ นั่นนะฮะ
มันเวลาคนบ่นนะเขาไม่ได้บอกว่าให้คุณมาแบบ เขาปะผุปัญหาให้เขาบอกให้คุณไปดูซิว่าสาเหตุของปัญหาคืออะไร
อืม
ถ้าดูพลเอกประยุทธ์เตะตะกร้อไปเห็นชี้นู่นชี้นี่ไม่รู้สั่งอะไร <laughs> ชี้ไปหมดเลย
โอ้โหนี
หมายเลข
่
ยิ้มสองยิ้มสอง
นิกสันจบไงนะทำท่าไง
<laughs> แต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมเขาบอกเขาจะได้หารือกระทรวงพลังงานหรือโครงสร้างด้วยนะแต่ว่าขอร้องสื่อ <laughs> อย่าวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
โทษนะฮะ ไฟมันโทษนะฮะไฟไม่ได้แพงวันนี้นะครับ แล้วรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
แล้วสุพัฒนพงษ์นี่เลือกมาเองนะ
ใช่ไม่ใช่คนในพรรคอื่นและไอ้ที่บ้งที่สุดตอนนี้คือไอ้พรรคที่มันอยู่ร่วมรัฐบาลกับคุณทุกคนมันเสนอนโยบายลด พลังงานหมดเลยแปลว่าฟังแต่สุพัฒนพงษ์แต่ว่าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีจริงปะวะ
ซึ่งก็ยัง
คือคุณคุยกันในครม.บ้างไหมว่าเฮ้ยเราเจอปัญหาแบบนี้เฮ้ยอนุทินว่าไงจุรินทร์ว่าไงคนนั้นคนนี้ว่าไงไม่มีเลย แปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีแล้วทุกคนนะขอโทษนะโอกาสมาไงทีเนี้ยชักมีดรอทุกคนเสียบหลังคุณอยู่เนี่ย ใช่ป่ะกลายเป็นอะไรประยุทธ์กลายเป็นถังขยะ
คือเรื่องค่าไฟโทษใครไม่ได้เลยอาจารย์วิโรจน์
ว่า ตอน ที่ผ่านมาทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
เรื่องค่าไฟโทษใครไม่ได้เลยเพราะว่ารัฐมนตรีพลังงานเป็นคนของคุณ
ก็มาจากโควต้าของคุณด้วยใช่ไหม
โอ้
และ
ค่ะ
ฟังไม่ขึ้นอ่ะ
ที่เงียบไปเลยคือพวกไหนอ่ะพวกที่พวกสี่กุมารด้วยปะ ที่เคยคุมมา
อยู่พลังประชารัฐใช่ไหม
แหมเงียบเลยนะ สนธิรัตน์งี้เงียบเลยนะแม่
ค่ะแต่ตอนนี้พรรครัฐบาลก็พากันเสนอนโยบายค่าไฟค่าพลังงานกันเต็มไปหมดเลย
นะฮะ รถไฟกล้ากันกระจาย ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไปดูที่เวทีเพื่อไทย ที่คันนายาวนะคะภายใต้ชื่อธีมกรุงเทพตะวันออกศูนย์กลางธุรกิจใหม่อ๋ออันนี้ที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ เมื่อ20เดี๋ยว 21 เมษาจะไปเมืองเลย
อืม
แน่นอนทุกเวทีปราศัยทางด้านของคุณเศรษฐาก็มีการพูดถึงนโยบายเงินดิจิทัลนะคะ
อืม นะ
ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจค่อนข้างละเอียดเรื่อง Digital Wallet
อืม
ดังนั้นทุกเวทีปราศัยทั่วประเทศจะต้องมีการอธิบายว่า Digital Wallet คืออะไร
คือสำหรับผมอะพี่แขกผมว่าประชาชนโดยทั่วไปไม่ได้มีปัญหากับมันเลย
พี่ถึกวันนี้คุยนอกรอบกับพี่ถึกบอกว่า ผมกังวลเรื่องนโยบายไอ้ Digital Wallet คือคุณผู้ชมไปเรียกพี่ถึกว่าใบตองส้มเนี่ยนะลึกลงไปในก้นบึ้งของหัวใจพี่ถึกอะ แกห่วงเพื่อไทยมาก แกห่วงจริงๆอันนี้ห่วงกลัวแพ้ห่วงกลัวจะโดนโจมตี
ค่ะ
อ่า
แต่แกรักส้มเหมือนลูก
อ
อ่า
แกืรักแบบรักเด็กอะรักอยากให้กำลังใจอยากสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ม อืม
รักอะรักเพราะว่าเหมือนเราเห็นเด็กลองผิดลองถูกแล้วแกอยากแบบอยากให้เขาสำเร็จแต่กับพรรคเพื่อไทยอะแบบแขกสัมผัสได้เลยอะว่าแกห่วงมากๆกลัวจะโดนแบบ
เข้าใจ อืม
วิธีพิเศษมาเล่นงานซะก่อนแล้วไอ้ digital wallet อะแกก็เตือนคือแกมีความกังวลว่า ไอ้พวกคนชั้นกลางอะ
อ่า
มันจะเตรียมเอามาตีฟูและ discredit เหมือนเรื่องจำนำข้าวอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ ก็ ใช่ซึ่งมันต้องอธิบายให้ได้ใช่ไหมฮะ
เพราะชาวบ้านเขาไม่มีปัญหา
เขาไม่มีปัญหาไงพี่ เขาไม่มีปัญหาประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือ digital currency ของเพราะว่ามันใน
ซึ่งเขาบอกแล้วว่าไม่เป็น
แต่ว่าในคำอธิบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาพูดถึงเพื่อไทยคอยไงพี่แขก
อืม อืมอืม
อย่างวีระอาจารย์วีระธีรพัฒน์นี่แกก็หยิบเรื่องนี้มาคุยแบบสับละเอียดเลยนะ
อืม อืม อืม
ว่าไอ้ตรงนี้มันหมายถึงอะไรโทเค็นมันหมายถึงอะไร
อืม อืม
มันเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่านะฮะหรือบอกว่าตรงนี้ต้องการให้เงินหมุน
ค่ะ อืม
6 เดือนเนี่ยแปลว่าทุกคนมีโทเค็นทุกคนไปใช้เอาโทเค็นตัวนี้ไปแลกหมายถึงว่าผมเป็นเจ้าของกิจการผมขายของใช่ไหมผมเอาโทเค็นนี้จ่ายลูกน้องได้ป่ะ
อืม อืม
แล้วผมจะเอาไปแลกเป็นเงินสดได้เมื่อไหร่
อืมอืม
ต้องแลกให้เสร็จตอนโครงการเสร็จ6เดือนเพราะต้องการให้มันหมุน6เดือน
อืม อืม
หรือสามารถเอาออกได้เลยถ้าเอาออกได้เลยเนี่ยโครงการก็จะมีปัญหาเพราะถือว่าเงินมันหมุนไม่กี่รอบ
อืม อืมอืม
ถูกไหมผมขายของปั๊บได้แวตปั๊บ
อืม
ใช่ไหมส่งแวตปั๊บแล้วผมก็แลกเงินสดกลับมาเลยอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ใช้ทำอะไรต่อ
แลกเป็นเงินสดเลยอืม อืม
อ่ะ หรือคุณจะต้องเอาไปหมุนเอาไปใช้จ่ายให้มันเป็นตัวที่ต่างว่าไปแลกเป็นเงินสดได้หลังจากที่มันเติบโตแล้ว 6เดือน
อืม อืม
ก็คือ 180วันหรือเปล่า
อาจจะต้องเอามาอธิบายพร้อม
ต้องอธิบาย
อาจจะต้องเอามาอธิบายพร้อมๆกับเปรียบเทียบกับการแจกดิจิทัลคูปองของฮ่องกง
อ่า
ล่าสุด เพราะฮ่องกงก็เพิ่งแจกดิจิทัลคูปอง20,000
ใช่ไหม อืม
ค่ะ
คือผมว่าตรงนี้ต้องเอาให้เคลียร์แล้วก็ผมว่าหลายคนที่ตั้งคำถามเนี่ย
อืม
มันมีทั้งคำถามไร้สาระและคำถามที่มีสาระมากๆและผมคิดว่าพรรคต้องควรเอามาเป็นประเด็นแล้วก็เลือกเอาคำถามที่ดี
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนเข้าใจหมดแล้วล่ะว่ามันคืออะไรมันกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงถูกไหมฮะมันจะเพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจให้มันฟื้นฟูอันนี้เราเข้าใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
จะเกิด multiplying effect กี่รอบอะไรเราเข้าใจ แต่ว่าไอ้ตัว ปัญหาของมันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยผมคิดว่าต้องอธิบายมากขึ้นกว่านี้
แต่วันนี้ทางด้านของคุณหมอพรหมินทร์ก็มีการอธิบายเรื่องนี้อยู่เช่นเดียวกันนะคะก็มีการพูดถึงหลายพรรคการเมืองวิจารณ์แต่คนอื่นแต่ไม่ได้ดูตัวเองเสียงต่างๆออกมาจากคนที่ไม่รู้หรืออาจจะแซงไม่รู้ก็ต้องเห็นใจเพราะเอกสารที่ว่อนกันอยู่หมายถึงเอกสารที่บอกว่า
อธิบายเรื่องนี้ค่ะ
เป็นข่าวเท็จนะคะไม่ใช่เอกสารของจากทางพรรคที่อาจยังไม่ใช่ข้อสรุปแต่ก็ถูกนำไปวิพากษ์
ค่ะ
อ๋อไอ้ที่หมายถึงไอ้เพื่อไทยคอยเนี่ยนะอะไรเงี้ยนะ
วิจารณ์กันแล้ว เดี๋ยวลองไปฟังคุณหมอมิ้
อืมค่ะ
หรือเปล่า
งลองอธิบายดูค่ะเชิญค่ะ
ข้อกล่าวหานั้นอ้างว่าเป็นเพื่อไทยคอยเหรียญเพื่อไทยไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นความเข้าใจผิด เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเหรียญที่ออกโดยรัฐบาล ไม่ใช่ digital currency ไม่ใช่สกุลเงินใหม่ แต่เป็นเงินที่เกิดขึ้นตามกฎหมายต่างๆที่เป็นไปได้ของในประเทศไทยในเบื้องต้นไม่มีความจำเป็นต้องไปกู้เงินเพิ่ม นะเพื่อโปรเจกต์นี้นะครับเพราะว่าปกติการงบประมาณเนี่ยพองบขาดดุลเขาต้องกู้เงินอยู่แล้วแต่ไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากโครงการนี้แต่เป็นการบริหารจัดการของเราจัดวางให้ถูกต้อง ที่ไปกล่าวหาว่าต้องขึ้นภาษีเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะเราไม่ได้เราใช้เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่ใช้เพื่อแจกเป็นสวัสดิการเหมือนอย่างแล้วแจกเป็นเดือนเดือนแจกตลอดไปไม่ใช่ครับมีอายุ6 เดือนเท่านั้น
แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่คุณหมอมิงต้องชัดนะ ไอ้ขึ้นภาษีเนี่ยเขาพูดง่ายคือบิดเบือนเลย
อืม
แต่ถามว่าเก็บภาษีไหมอ่ะเราต้องบอกว่าเราเก็บ
ค่ะ
ภาษีเราเก็บปกติ นะฮะแต่ว่าไอ้ขึ้นอัตราภาษีเพื่อมาชดเชยเงินตรงนี้ไม่เก็บ
ค่ะ
อันนี้ต้องชัด ใช่ไหม
ค่ะ ก็แล้วก็เรื่องของการทำให้เกิดเงินเฟ้อคุณหมอพรหมินทร์ก็บอกว่าสาเหตุของเงินเฟ้อเพราะราคาสินค้าแพงเกินกำลังซื้อแต่หากกระตุ้นให้คนกล้าซื้อจะทำให้โรงงานเพิ่มความต้องการในการผลิตตามมาด้วยขณะเดียวกัน 60% ของประชากรไทยยังมีรายได้ต่ำเมื่อได้เงินมาใช้ก็จะมีเงินเหลือไปลงทุนโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่จะมีต้นทุนในการผลิตมากขึ้นนั่นเอง
นะฮะแต่เรื่องเงินเฟ้อนี่เพ้อเจ้อมากอะถามว่าเงิน 500,000 ล้านต่อ
ค่ะอืม
GDP 15 ล้านล้านเนี่ยมันกระจอกงอกง่อยมาก
ค่ะอืม
ไอ้ที่มันมีปัญหาทุกวันนี้ที่เฟ้อเนี่ยมันเฟ้อเพราะน้ำมัน
ค่ะ
มันขึ้นมารวดเร็วมากแล้วมันเป็นสินค้าที่คุณไม่สามารถทดแทนใช้อย่างอื่นได้เพราะฉะนั้นมันมี
อืม อืม
one commodity ที่ราคามันพุ่งเนี่ย
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวเงินตัวมูลค่าตัวนี้มันเฟ้อ
อืม
แต่บ้านเรามันไม่ได้เฟ้อแบบที่อเมริกาเฟ้อนะพี่แขกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องอธิบายกันอเมริกาคือรัฐมันให้ตังค์พี่แขกอะเยอะแต่ประเด็นคือพอจะไปซื้อของมันไม่มีของขายไง
ค่ะ ค่ะอืมอืม อืมอืม
ราคาของมันก็เลยขึ้น
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยของมันเยอะแต่คนมันไม่มีเงิน <laughs> จริงๆแล้วเราฝืด
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเฟ้อนิดหน่อยเนี่ยเฟ้อมาอยู่ที่ประมาณ 4-5% เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ acceptable ใช่ไหม
คือเรื่องเงินเฟ้อไม่น่ากังวลแต่ว่าจะต้องมา
ไม่ใช่ประเด็นเลย
clarify เรื่องนี้ค่ะ การแลกเงินตอนจบแลกเมื่อไหร่
จะแลกเมื่อไหร่แลกยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ว่ายังไงก็ตามทุกเวทีหาเสียงก็คงต้องมีการพูดแล้วก็อธิบายให้ประชาชนเข้าใจพร้อมๆไปกับการให้ข่าวแก้ข่าวในสิ่งที่ถูกต้องไปตลอด
ค่ะ แต่
คือปัญหาคืออย่างนี้ทุกคนแก้ทีละนิดทีละหน่อยทีละวันทีละวันผมคิดว่ามันจะต้องคุยยาวแล้วมันควรจะต้องเป็นลักษณะของเอกสารทีเดียวแล้วไปพูดต่อว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจไทยประเทศไทยมันเดินไปข้างหน้าในทิศทางไหนตรงนี้สำคัญเพราะวิธีคิดของประชานิยมที่มันถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือจ่ายตังไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าผลของมันหรือเป้าหมายของมันคืออะไร
จบทีเดียว
ใช่ไหมเหมือนรัฐบาลประยุทธ์อะจ่ายไปแล้วก็หล่อเลี้ยงไปเนี่ย
แต่เท่าที่พี่แข กอย่างเสียงนะ
ใช่ไหม
คนรุ่นพี่แขกที่มีลูกอายุ 14-15 อย่างเงี้ยทุกคน happy กับนโยบายนี้ไม่ใช่ happy เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่ happy เพราะว่าจะได้เงิน10,000มาเป็นดิจิทัลคูปองหรือเอาเขาบอกว่าไม่ใช่คูปองเป็นโทเค็นนะคะคือทุกคน happy ว่าลูกตัวเองอ่ะจะได้เข้าสู่เศรษฐกิจใหม่
อืม
ในการมี digital account คือคนรุ่นเราอ่ะจะไม่เข้าใจหรอกว่า digital asset คืออะไรหรือการลงทุนในโลกการเงินแบบใหม่อ่ะเราอ่ะไม่ค่อย get แต่คนรุ่นนี้จะมีความปรารถนาอยากให้ลูกเรียน coding อยากให้ลูก สามารถมีความสามารถไปลงทุน แบบที่คนทั้งโลกอ่ะ เขาลงทุนกันในโลกของที่มันเป็น digital asset แบบต่างๆเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะเห็นว่าเฮ้ยนโยบายนี้มันคือการเตรียมเด็ก เข้าสู่เศรษฐกิจใหม่และลูกเขาอ่ะจะไม่ตกขบวนของโลกใบนี้เพราะเด็กอ่ะมันก็เล่นเกมมันมีเหรียญในเกมมันซื้ออาวุธในเกมมันมีที่ดินอยู่ในเกมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เห็นว่าอันนี้มันเป็นโลกอีกใบหนึ่งนะอีกใบหนึ่งแล้วนะที่เราไม่รู้จักแล้วถ้าเพื่อไทยอ่ะมาเตรียมโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เราจะมีความสบายใจว่า
อืม
เรามีรัฐบาลอ่ะที่ดูแลคนอีกเจนหนึ่งที่จะต้องเผชิญหน้ากับเศรษฐกิจอีกแบบหนึ่ง
อืม
ที่คนรุ่นเราไม่เข้าใจและอาจจะรับมือกับมันไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อันนี้แบบพี่แขกฟังก็ มุมนี้เราก็ไม่เคยคิดเพราะมันเป็นมุมของคนที่มีลูกไง
ก็เป็นปัญหาเป็นมัน
ค่ะ ก็อย่างไรก็ตามวันนี้พรรคเพื่อไทยแถลงอีกประเด็นหนึ่งค่ะก็คือกรณีที่ทางด้านของคุณประเสริฐจันทรรวงทองคุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณชูศักดิ์นะคะแถลงข่าวถึงเรื่องเหตุปาระเบิดรถหาเสียงของคุณประชาประสบดีผู้สมัครสสสมุทรปราการเขต7เบอร์7พรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐบอกว่า
ค่ะ
โชคดีที่เช้าวันนั้นคุณประชาไม่ได้นั่งบนรถคันดังกล่าวเพราะเป็นรถหาเสียงที่นั่งเป็นประจำแทบทุกวันการทำเช่นนี้ถือเป็นการคุกคามขู่เข็นให้เกิดความหวาดกลัวส่งผลให้การเลือกตั้งเกิดความไม่เป็นธรรมคุณประเสริฐบอกว่าผู้กระทำผิดมีความเกี่ยวพันกับนักการเมืองค่ะซึ่งเกี่ยวข้องกับนายก
นี่สรุปคือจับได้ด้วย
จับได้ค่ะวันนั้นจับได้ทันทีเลย
จับได้
นะฮะ
จึงสมควรที่นายกต้องแสดงความรับผิดชอบหรือเปล่าต้องดำเนินการตรวจสอบและก็สั่งการอย่างเด็ดขาด
นายกนี่คือนายกไหนคะ
นายกรัฐมนตรีเลย
ใช่
นายกรัฐมนตรีนึกไม่ใช่นายกอบจอะไรอย่างนี้นะ
ความ หมายคือพรรคก็ ทั้งแก๊งนายกอบจอะไรในสมุทรปราการมันก็เกี่ยวปะ
เกี่ยวข้องกับพรรค ตรงข้าม ดู
ไม่รู้สิแต่ถ้าบอกนายกก็อาจจะเกี่ยวข้องกับพรรคที่ท่านสังกัดอยู่หรือไม่อะไรทำนองนี้นะฮะ
พรรค ค่ะแล้วก็เขาบอกว่ายังพบความเกี่ยวข้องของผู้กระทำผิดพบว่าตัวผู้กระทำผิดเองพร้อมทั้งสมาชิกครอบครัวทุกคนได้ให้การสนับสนุนพรรคการเมืองหนึ่งที่นายกมีส่วนเกี่ยวข้องมาโดยตลอดจึงมีเหตุให้สงสัย
นะด้านคุณภูมิธรรมนะบอกผู้กระทำความผิดก็ยอมรับเลยนะฮะว่าเป็นหัวคะแนนของพรรคการเมืองหนึ่งซึ่งนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องนายกจึงต้องรับผิดชอบและพิสูจน์ทราบให้ชัดเจนว่าจะจัดการปัญหานี้อย่างไรเช่นเดียวกับกกต.นะครับต้องเข้ามาตรวจสอบการกระทำเช่นนี้เป็นการทำลายบรรยากาศประชาธิปไตยผู้ก่อให้เกิดความหวาดกลัวในช่วงเลือกตั้ง
ค่ะ
นะฮะ
มีการตั้งข้อสังเกตนะคะคุณประเสริฐบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณประชาแจ้งความที่โรงพักพระสมุทรเจดีย์โดยทันทีห่างจากจุดเกิดเหตุไม่เกิน1กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางเพียง 5-7 นาทีแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุตำรวจใช้เวลาถึง30นาทีในการเดินทางมาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้นแล้วข้อกล่าวหาก็เบาเกินไปไม่สมเหตุสมผลไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่มีลักษณะประสงค์เอาชีวิต
ค่ะ
เดี๋ยวนะปาระเบิดนี่มันถึงขั้นเอาชีวิตนะ
ใช่
ใช่ไหมมันไม่ได้ปาประทัดนะเว้ย
อืมใช่ ใช่ใช่
เกรงค่ะว่าอาจจะใช้ข้ออ้างว่าผู้กระทำผิดมีอาการทางจิตไม่ต้องมีความรับผิดชอบแต่เมื่อสอบประวัติย้อนหลังพบว่าในอดีตเคยทำความผิดเคยถูกโทษจำคุกไม่ เวลาเป็นเวลา9เดือนมาแล้ว ครั้งนั้นก็จำคุกไม่ได้เป็นครั้งนั้นใช้สาเหตุของอาการป่วยทางจิตมาอ้างก็เลยไม่ได้ถูกจำคุก ก็ขออภัยค่ะแต่ว่าศาลไม่รับฟังจึงตัดสินจำคุกดังกล่าวก็คือเคยติดคุกมาแล้วนั่นแหละค่ะค่ะ
อืม
เมื่อถามว่าทางเพื่อไทยต้องยื่นหนังสือไปยังกกต.หรือไม่คุณประเสริฐบอกว่ากรณีที่ปรากฏเป็นข่าวกว้างขวางมองว่ากกต.สามารถดำเนินการได้เลยโดยที่พรรคการเมืองไม่จำเป็นต้องร้องขอใดๆเพราะเป็นหน้าที่ของกกต.โดยตรงอยู่แล้วนี่น่าจะเป็น เหตุรุนแรงครั้งแรก
ค่ะ
ของการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้เลยนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่านอกนั้นก็จะเป็นการทำลายป้ายหาเสียงต่างๆ
อืม เราไม่เคยได้ยินข่าวว่าจะมีการแบบถึงขั้นเอาชีวิตกันในช่วงหาเสียงวันนานมากเลยนะ
นะ นะ
ใช่
โอ้โหเราเรียนกันในตำรานะพี่แขก
แต่ก็ เออ
สมัยก่อนที่
เออ
ยิงกันฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออเออ
แล้วมันก็หายไปพักใหญ่เลยกลับมาแล้ว นะฮะสุดยอด
แต่อีกอย่างหนึ่งก็เลือกความสงบจบที่ลุงตู่ด้วยไง
หรือจะนั่นแหละ
<laughs> ไม่มีเลือกตั้ง
ไม่ สงบไปเลย
<laughs> สงบไปเลย
นะ
เอาพูดถึงลุงตู่แล้วไปหาลุงป้อมกันหน่อยค่ะที่พรรคพลังประชารัฐวันนี้พลเอกประวิตรนะคะพร้อมแกนนำร่วมเปิดแถลงนโยบายโอ้อีสานประชารัฐค่ะ
ค่ะ
พัฒนาภาคอีสานด้วยรถไฟทางคู่บึงกาฬอู่ตะเภา
นะฮะ
เขาบอกว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการใหญ่ในภาคอีสานเลยนะคะจะเป็นจุดแรกที่ ทำก่อนจากนั้นจะทำภาคเหนือและใต้ต่อไปเป็นแนวคิดที่จะทำมาหลายปีแล้วค่ะ
โอ้โห อันนี้จะไม่สัญญาอันนี้ไม่ถือว่าแบบสัญญาจะทำจังหวัดนี้ก่อนจังหวัดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ๋อ
เที่ยวด่าชาวบ้านเขาอะ
ทำไมเขาบอกว่าเขาคิดทำมาหลายปีแล้ว
มีไหม คิดก็ไม่ได้ทำไง เอางี้แมนๆเลยบอกเลยคิดทำมาตลอดแต่ทำไม่ได้เพราะอะไร
ทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะใคร
เออ
อ๋อ
ใช่ไหมพูดมาเลยดีกว่าผมคิดว่าอย่าอ้อมแอมไปมาเลยมันตลกเออ
เพราะประยุทธ์เงี้ยเหรอ
เสนอไปแล้วไม่ได้รับการอนุมัติอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
หรือไม่ก็บอกเลยว่าไม่ได้คุมกระทรวงคมนาคมอ่ะ
ไม่
อ๋
จะทำไงอ่ะ
เออเออ
อ
แต่อยากได้คมนาคมอ่ะรอบหน้าเขาพูดตรงๆมาเลย ใช่ป่ะ เออ
เอออ่ะ
ตลกวิปริตวิปลาสดี
คุณสันติบอกแบบนี้เราจะพัฒนา
อันนี้เขาเรียกว่าเก่ง after the fact นะตอนนี้มันเก่งเลยละอยู่มา4 ปีเนี่ยทำอะไรอยู่อ่ะ
เก่งทุกพรรคเก่งทุกคนเลยค่ะ <laughs> คุณสันติบอกว่าเราจะพัฒนาอีสานเปิดภาคอีสานของเราให้ทันต่อโลกเนื่องจากดูแต่ละพรรคการเมืองแล้วมีแต่ที่จะขอให้ชาวภาคอีสานทั้ง 20 จังหวัดและภาคตะวันออก 5 จังหวัดขอแต่แลนสไลด์แต่ไม่เคยเห็นพรรคการเมืองใดที่คิดจะพัฒนาภาคอีสานให้พ้นความยากจน
เดี๋ยว
เขาก็พูดกันนะ
โทษนะฮะ
ก็8 ปีไม่ได้เป็นรัฐบาลอะ
ไม่และที่สำคัญก็คือแล้วพวกคุณทำแล้วทำให้เขารวยเหรอ ถ้าคุณทำดี พี่แขกแลนสไลด์นี่พูดไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่
เพราะมันจะไม่มีเค้าลางเลยว่าถ้าคุณไปพัฒนาแล้วคนมันรวยจริง
ใช่
เศรษฐกิจดีขึ้นจริง
ถ้าตอนพลเอกประยุทธ์อยู่4
เออ
ปีแรกแล้วโอ้โหพัฒนาผิดหูผิดตาแล้วก็อีก4
เออ
ปีหลังอะ มาประกบกับพลเอกประวิตรแล้วก็ยิ่งประกบกับอนุทินประกบกับจุลินทร์ประกบกับวราวุธแล้ว
ทำให้ดี คนดีทั้งนั้นน่ะ
ก็โอ้โหแบบพัฒนาขึ้นไปอีกรถไฟความเร็วสูงเสร็จไปแล้ว
ใช่ไหม
70-80% ของโครงการที่วางเอาไว้เพื่อไทยสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ
สูญพันธุ์
นึกออกปะ
แล้วมันตลกตรงนี้ไงคือตัวเองทำไม่ได้นะยังจะมาบอกว่า ที่ผ่านมาทำไม่ได้ไม่พูดนะแต่พรรคอื่นเขาขอแต่แลนสไลด์แต่พรรคเราว่าสนใจคนอีสานจริงโทษ4 ปีที่ผ่านมาไปอยู่ไหนมา
พูดอย่างกับที่ผ่านมา พูดอย่างที่ผ่านมาเป็นฝ่ายค้านอะ
เออ ประสาทแดกดีว่ะเฮ้ย
เออเขา
คือยูมีโอกาส8 ปีแล้วยูไม่ทำ
ใช่ไหม
คือถ้า 8 ปีเนี้ยทำให้ทุกอย่างมันมั่งคั่งยั่งยืนแบบที่พูดท่องมาทุกวันทุกวันน่ะ
เออ
ไม่ได้ผุดได้เกิดหรอกค่ะพรรคเพื่อไทยใช่ป่ะอำนาจรัฐก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
เออ
เออ
ถูกบทขยี้ทางการเมืองทางกฎหมายทุกวี่ทุกวัน
อืม
ควรจะสูญพันธุ์นะ ถ้าพวกคุณทำสำเร็จอะไม่มีหน้ามาพูดเรื่องแลนด์สไลด์ในวันนี้หรอก
ตลกอ่ะคือแบบ
ขอคะแนน133 เขต
ไม่แล้วบอกเลยก็มาพูดเลยว่านโยบายของพรรคพลังประชารัฐที่ไม่มีลุงตู่แล้วไม่มีอุปสรรคแล้วมี1
ให้พลังประชารัฐ
2 3 4 5จะทำอะไรได้บ้างแล้ว convince ประชาชนว่า ทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
เจริญรุ่งเรืองแน่นอน
ไม่
อันนี้มันงงไง
มีตัวถ่วง อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ก็มันไม่มีทางออกหรืออธิบายอื่นแล้วอะ ใช่ป่ะจะมาขออะไรพรรคแลนสไลด์ถ้าเป็นพรรคบ้าๆบอๆมาขอแลนสไลด์ประชาชนก็จะให้เหรอที่คุณพูดแบบนี้เพราะคุณกลัวว่าเขาจะแลนสไลด์จริงไง
ไม่แน่นะคะช่วงโค้งสุดท้ายอาจจะมีการหาเสียงแบบใหม่ของพลังประชารัฐก็ได้เราก็ไม่รู้
แม่ อะไรฮะ
<laughs> ก็
ไม่รู้
<laughs> พรรค
ก้าวข้ามความขัดแย้ง
นะฮะ
เราไม่มีลุงอีกคนนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นฮะ
ค่ะเอาหมดเวลานะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราสามคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ เอาหมดดื้อๆสวัสดีค่ะ